เออ เออ เออ
อ่ะได้ไหมเจ้าหมี
ดึงไม่ได้
ได้ไหม
ดึงไม่ได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แกดึงดาบหรือเบ่งอะไรเนี่ย
ดึงขี้มาไอ้บ้า
โอ้ยแกลงมาก่อนจะดึงได้ยังไงเล่า
ทำไรอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้
ทำไมดึงดาบแต่อันนี้ Excalibur หรือ Excalibur เนี่ยมาเป็นตอนเลย
ไม่นะ
กินไหมล่ะ
นี่
ไม่เอา
แกไม่มีฝีมือเลยดึงดาบ Excalibur เนี่ยหลบ
อย่างนี้เดี๋ยวก็รู้เรื่องอีก
หลบหลบหลบไปหลบไปดูฉันเดี๋ยวดูฉันเป็นตัวอย่างดูฉันเป็นตัวอย่าง
ไหนดูนี้เป็นยังไงจะทำได้เปล่า
อ่ะดึงดาบง่ายๆโถโถโถ อุ้ย
ดูดิ
ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ ยืดยืดอ่ะ ว้า ฉันว่านะเราต้องเพิ่มความสามารถกันก่อนแล้วล่ะไม่งั้นอ่ะเราไม่สามารถดึงดาบ Excalibur ได้อ่ะ
เดี๋ยว
ฮะ
Excalibur
อ๋อโอเค เรียกว่า
Excalibur ออกมาจากตอนนั่นน่ะมาเป็นตอนเลยนะ
เดี๋ยวคุณยายไปไหนเนี่ย
ยายไปไหน
ไม่รู้อ่ะแกนี่
ว้ายมันมีดาบมันมีดาบ ไม่มันมีดาบอุ้ยมันบ้าไปแล้วมันบ้าไปแล้ว
ออกไปให้หมด
เด้
เดี๋ยว
เข้ามาใกล้ยาย
ทำไมมันดูปัญญาอ่อนอย่างนี้อ่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยเบอร์เซอร์เกอร์หรืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวเจ้าหมี มันไปแอบเล่นมาเหรอทำไมมัน
รองเท้าอ่ะหน้าตาเหมือนกันเลย
ทำไมมันได้ดาบก่อนเพื่อนเลยเนี่ยอ่ะ
ฉันแอบไปลบมาก่อนไงฉันน่ะคือซามูไรบอกไว้ก่อน
ซามูไรบ้านแกใช้ดาบแบบนี้เหรอ
เดี๋ยวนะ อุ้ยนี่ฉันดูโปรไฟล์ของคุณยายแกนดี้ได้ด้วยโอ้ใช้ดาบแบบฮาริโหดมาก
ฉันน่ะคือ VIP ของที่นี่
นี่ฉันว่านะก่อนที่จะดึงดาบ Excalibur ได้อะต้องมาดึงดาบเริ่มต้นกันก่อนอันนี้
ดาบอันนี้นะ
ใช่ นี่ลองดึงดู ฟึบมา โอ้โหสบายครับเพื่อนๆเราสามารถดึงดาบแบบช่วงเริ่มต้นได้แล้วเราก็จะได้ดาบมานี้ นี่ไงเท่ปะ เฟอร์จับ ฟันได้ฟันได้ วิอะไรอ่ะครูบอดี้ไม่มีดาบคนเดียวโอ้โห
ครูบอดี้ดาบหัก
ไม่มีดาบไม่มีดาบ
วายอะไรอ่ะ เฮ้ยดีฉันสามารถดึงดาบอันใหม่ได้แล้วมา ลองดู เอาละ พลังดึงดาบของฉันนี่ ได้ดาบอันใหม่ขึ้นมาอย่างง่ายดายนี่ครับแล้วก็วิธีการก็คือเราต้องคลิกปั๊มไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเพิ่มพลังความแรงของเราแล้วถ้าเกิดความแรงเรา มากขึ้นใช่ไหมเราก็สามารถมาดึงดาบพวกนี้ได้ใช่ไหมแกรนนี่
ใช่ว่าแต่แกเล่นแป๊บเดียวแกได้ดาบแบบเดียวกับฉันแล้วเหรอฮะเจ้าต่อตอปิโด
ก็
แกมันกากไอ้แกนี่
สบายๆ
อ้าวว่าฉันกากใช่ไหมเดี๋ยวดูเดี๋ยวยายจะไปดึงดาบอีกอันให้ดูบอกว่ายาย
เดี๋ยว
ฉันมีสัตว์เลี้ยงแล้วด้วยบอกไว้ก่อนเลย
มีสัตว์เลี้ยงเร็วเร็วมาก โอ้โห ไหวมากเจ้าหมีอะไรของแกเนี่ย
บอกไว้ก่อนเลยโช
เดี๋ยวอยู่เฉยๆดูสัตว์เลี้ยงของแกดิดูหน้าตา เหมือนกันเลยเหมือนกันหน้า
ทำไม มีปัญหาเหรอ
ทุกคนดูหัวหมีนะทำไมหัวหมีมันใหญ่มากกว่าปกติเนี่ยโอ
อย่างเงี้ยแหละแบบมันไม่สมบูรณ์ก็อย่างเงี้ยแหละ
้ แล้วนี่อะไรอ่ะมีการคลิกการเอาอ๋ออัปเกรดเหรอสามารถอัปเกรดได้อ๋อนี่ไง
เป็นดาวก็ได้นะบอกไว้ก่อนเลย
นี่เรียบร้อยอัปเกรดแล้วแล้วก็ของขวัญต้องมารับกันโอ้โหทำไมของขวัญมันเสีย Robux เนี่ยใช่เหรอนี่รับจริงปะเนี่ยปิดไว้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนจริงๆหน้าจอ UI นี่มันก็มีให้ rebirth มีสัตว์เลี้ยงมีร้านค้าโอ้มีให้คูณด้วยเยอะมากเอ้ยนี่ไงรับของขวัญอันนี้รับได้ปะอันนี้รับได้ฮึบชึบอ่ะแล้วเนี่ยเฮ้ยรับได้หมดเลยเหรอโอเครับได้แค่นี้นะครับเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ได้ยังฮึบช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 ึบมาเฮ้ยฉันสามารถดึงดาบอันนี้ได้แล้วมาเริ่มกันเลยลองดู ไปเลยดาบแห่งแก่นแท้ อุ้ยดาบเท่มากเป็นไงเฮ้ยเจ้าหมี สัตว์เลี้ยงเป็นอะไรอะ โงกุลเหรอ
งูกุลเหรอฮะ
ดราก้อนบอล
สัตว์เลี้ยงอะไรแกเป็นงูกุยเหรอฮะ
ซุปเปอร์ไซย่า
ซูเปอร์ไซย่าเลยอะไรเนี่ยนี่เจ้าหมีแกลองไปรับของขวัญได้นะ
แกไม่ได้ซุปเปอร์ไซย่าแกซุปเปอร์ไซโยก
ไซโยกอะไร ไซโยก ปัง นี่ฉันว่าอัปเกรดก่อนดีกว่าโอเคเฮ้ยแต่ว่าเกมนี้แบบอัปเกรดได้ไวนะเจ้าหมีนี่อันนี้เลยคูณ 15เรียบร้อยฉันคูณ15แล้วฮุบชึบชึบชึบอย่างนี้ก็ดึงอันนี้ได้แล้วสิใช่ไหมมา
อะไร ฟิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิง ฟิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิง
ไป ดาบ โคเทสึ นี่ดาบโคเทสึนะครับ มาจากเรื่องอะไรอ่ะไม่รู้จักเลย
ชื่อมันเหมือนในดาบเทพอสูร
หรอไม่แน่ใจอ่ะ
ไม่รู้บัว
อาจจะมีก็ได้นะเฮ้ยแต่ว่าเอาแล้วอันนี้ก็คือดาบที่เราต้องการมากที่สุดนะครับในแมปนี้ดาบ Excalibur เดี๋ยวมาลองดูกันฮึบเอาล่ะเป็นกำลังใจให้ต่อตอปิโดในการกดไลค์ด้วย ฮึ ดาบ Excalibur มาแล้ว
โอ้โห
ฉันก็ได้แล้วเหมือนกันดาบเอ็กคาลิเบีย
อยู่ดีๆก็ได้ดาบเอ็กคาลิเบอร์
บ้า
ฉันก็มีเหมือนกัน
นี่ยายก็มีเหมือนกัน
อ่ะอุ้ยเด็ ว้าวอุ้ยอะไรอะคุณวาดีอะไรอะ
ว้ายกูบอดี้ยาย
เอ้ยกูบอดี้ไม่มีเหมือนคนอื่น
ไม่มีอะไรอะ เออด
วันอะไรทำไมโดนผมถุยบ่อยเหลือเกินวันเนี้ย
ิ
เย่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 
เดี๋ยวนะ
ไม่คุยด้วยแล้ว
ทุกคน คือ ข้างหน้ามีแบบว่าให้ไปแมปอื่นด้วยแต่ว่าต้อง
ทุยทุยทุยขาดทุยขาดทุย
โอ้ <laughs> นี่รางวัลต้องชนะทั้งหมดอ๋อต้องได้ถ้วยรางวัล 15,000 ถึงจะไปได้อันเนี้ย
ทุยทุยขาดทุยขาดทุยคุยคุยทุยทุยทุย
นี่อะไรอ่ะเฮ้ยเจ้าโลกเหรอเจ้าชายแห่งความมืดไหนต่อสู้สิได้ปะเฮ้ยต่อสู้ได้มาดวลกัน เฮ้ยเจอดาบเอ็กคาลิเบอร์หน่อยชึบชึบชึบเฮ้ยดวลดาบแล้วดวลดาบกับเจ้าชายแห่งความมืดเรียบร้อย ความมืดได้ดับไปแล้วเรียบร้อยฉันคือหนทางแห่งแสงสว่างนั่นเองเป็นไง
แกหนทางแห่งความมืดต่อตอร์ปิโด
ภาพเจอแกก็มืดมนแล้วจริงๆ
<laughs> บ้า ลองสู้ดูดิเนี่ยมันยืนแอคอยู่เนี่ยเห็นปะคล้ายๆคิริโตะเลยอะ
ยืนอะไรยืนขวานเหรอแอคอะฮะ
เนี่ยคล้ายๆคิริโตะเลยดูดิ
คนละเอ็กแล้วเจ้าหมี
เจ้าหมีสู้ได้ปะลองมาดูนี่มา
ไหนดูดิ
นี่เนี่ยอยู่นี่อยู่นี่
นี่โตฮะไงคิริเต่า
เจ้าชายแห่งความมืดไม่ใช่คิริโตะหรอก
ฮะ มืดเหรอมืดเหรอตบคว่ำเลยนี่มืดเหรอฮะมืดเหรอ
โหดจังตั้งแต่มีดาบ
ฮะ
Excalibur เนี่ยนี่เดี๋ยวนะเฮ้ย
บอกแล้ว
มีรางวัลฟรีขอดูหน่อยเปิดอ๋อต้องไปกดไลค์เข้ากลุ่มโอเคยัง
เดี๋ยวเธอ รู้จักเป้าองค์หญิงได้เวลาทรมานแล้วค่ะ ใครเคยดูอนิเมะเรื่องนี้พิมพ์ขึ้นเข้ามาได้เลยนะ
ขออีกทีอะไรนะ
องค์หญิงได้เวลาทรมานแล้วค่ะ
เรื่องนี้ฮาฮาจริง
<laughs>
เรื่องนี้ค่ะบอกเลย
ฮาเลยอ่ะลองไปดู
นี่ฉันไม่ต้องเปิดสัตว์เลี้ยงเลยฉันสามารถสู้ที่ดีได้โอเคงั้นลองไปแมปอื่นดูมาโอ้ดากอนมังกรไฟ นี่มันด่านลาวาชัดๆเนี่ยไหนดูสิต่อสู้กับใครอ่ะเจ้าชายชั่วร้ายโอ้โหผมแดงมาเลยมาไหนลองต่อสู้เลย ขอดวลสักหน่อย มาเลยอุ้ยชึบอุ้ยมันตีฉันทีเดียวฉันตายไปเลยอ่ะสู้ไม่ได้เลยอ่ะ
คือมันก็บอกอยู่แล้วว่าชั่วร้าย
ใช่พี่ครับชั่วร้ายมากๆให้ดูหน้าตาใกล้ๆงั้นเรามาดึงดาบกันดีกว่าดาบอันนี้ฟึบดาบแห่งความมืด
เดี๋ยว
ฟึบไปเลย
นี่มัน
เอาไม่ได้
หมี
อะอะไร
มานี่หน่อยหมีมานี่หน่อยเห็นหน้าไอ้นี่แล้วคุ้นๆไหมเห็นหน้าคุ้นๆไหมชุดอย่างเงี้ยุ
ไหน ค้นๆไอ้นี่มันไอ้ตัวนี้
นี่มัน เบนิมารุจากสลามนี่หว่า
นี่ฉันต้องปั๊มอ่ะดึงดาบนี้ไม่ได้อ่ะ
ด่าไม่ได้แกก็ต้องมีกำลังที่หดๆก่อน
ได้ไหนดูซิ
นี่เดี๋ยวดู
อัปเกรดได้ไหม
ฉันนี่ไง
ไหนได้ปะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงกำลังเบ่งอยู่
ฉันไม่เห็นนะแกเข้าไปฉันมองไม่เห็น
นี่ไง นี่ไง
เอ้า ไหนดูดิเฮ้ยแก
ดับดำ
ได้แล้วเหรอ
ใช่ฉันจะเป็นจอมมารบอกไว้ก่อนเลย
อ่ะ ขอคลิกตัวเจ้าหมีแป๊บนึง
ใช่ฉันก็มีเหมือนกัน
ปึ๊บเราสามารถดูตัวละครได้นะครับนี่เจ้าหมีถือดาบดำนะครับโอ้โห
วันทีเป็นล้านอ่ะบอกเลยบอกไว้ก่อน
สุดยอดไหนเปิดขอเปิดตรงกาชาหน่อยมีอันนี้ส่วนอันนี้อะโลบักโอเค เรามาเสียตรงนี้ดีกว่าอ่ะ อันนี้เริ่มต้น 7,000 นะครับ มา เปิดมาเลย โอ้ได้ตัวแบบธรรมดา อยากได้ระดับตำนาน หรือว่า Legendary ก็ได้อะ ขอ Legendary ได้ปะ มาเลยเอาเดี๋ยวเอาใหม่ มา เอาหมดแล้วอ่ะ กดไม่ได้แล้วอ่ะทุกคนไหนดูสัตว์เลี้ยงของเราสิมี3ตัว3ตัวพอดีโอเค มาเดี๋ยวเราจะมาดวลมังกรแมกมากันดีกว่านะครับว่าเราจะสู้ได้ไหมแต่ว่าน่าจะได้นะเพราะว่าไปปั๊มมานะครับดู <laughs> ความแรงอ่ะโอเคต่อสู้เจ้ามังกรแมกมา เจอดาบเอ็กคาลิเบอร์ไปหน่อยอุ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้ใครชนะเดี๋ยวนะ ขอลองอีกที เฮ้ยเจ้าหมีฉันสู้มันไม่ได้อ่ะ
แกจะบ้าเหรอแกจะไปสู้มันเนี่ยพลังแกมีแค่อึ่งพลังมันมีตั้งเยอะเนี่ยฮะ
เอาเหรอ
พลังมัน1 คิวเลยดูดิพลังเราแค่เนี่ยต้นๆเนี่ยหลัก billion เนี่ย จะสู้มันได้ยังไง
เราไม่รวมพลังกันสู้ล่ะเนี่ยดูดิ
รวมมันจะสู้ได้ยังไงรวมพลังอ่ะเราก็แค่มดปลวกอะ
เอาเหรองั้นฉันต้องมาปั๊มดาบตรงนี้ก่อนใช่ไหม
แกต้องเอาคนอย่างแกประมาณสัก 1,000 คนนะถึงจะสู้มันได้
อ่ะงั้นเอาดาบนี้ก่อนแล้วกันโอเค
ต่อให้เรียกแฟนคลับมาทั้งเซิร์ฟก็ยังสู้มันไม่ได้เลยบอกเลยตัวนั้น
เรียบร้อย เจ้ามังกรเนี่ยนะอ่ะงั้นดาบแมกมา
แรงเกิน
แป๊บนึงนะฉันขอชักดาบก่อน ฮึบ เรียบร้อยชักดาบแมกมาได้แหละ อ่ะอันนี้ล่ะ ดาบสิงโต มันเป็นฟันของสิงโตเหรอเนี่ย เอาฟันของสิงโตมาทำใช่ไหม นี่ฉันได้แล้วโอ้โห ดึงง่ายซะด้วยอ่ะอันต่อไป ยาวไปครับฮึบ ชึบดีอุ้ยชึบอุ้ยเริ่มยากเริ่มยากแต่ก็ยังได้อยู่ อุ้ยดาบนี่เท่อะแล้วก็อันนี้ดาบไนท์ฟอร์ มาเลยดาบไนท์ฟอร์แล้วครับ ดาบสุดท้ายของแบบนี้เอ้าไม่ได้80 billion เลยเหรอ
Oh my god.
โหต้องปั๊มแบบยาวเลยนะเนี่ยไหนอัปเกรดตรงนี้ได้ไหมขอดูซิอันนี้อัปเกรดสุดแล้วโอเค นี่มันมีให้คลิก auto ด้วยนะทุกคน ชึบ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 เห็นไหมเราก็ไม่ต้องคลิกเลยเดี๋ยวเราจะมาสู้กับเจ้าชั่วร้ายนี่นะครับขนาดมังกรนี่แบบดูพวกเรารวมกันยังสู้ไม่ได้เลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาลองสุ่มดีกว่าไม่ได้สุ่มนานแล้วเปิดฮึบมาเลย ฮึด legendary อุ้ย โอ้ได้ตัวแบบธรรมดา ไม่ได้พวก legendary เลยฮึดจืบโอ้ตัวธรรมดาอีกอะเกลือขั้นสุด <laughs> โอ้ ไม่นะอันนี้ 2M อ่ะสุ่มไปดีแล้วกัน เผื่อจะได้ของดี มาเลย อุ้ยระดับธรรมดา 50% 0.99 กับ 0.01 ไม่ออกเลยแฮะ อ่ะเปิดอันนี้แล้วกัน ฮึด มา เอาได้เจ้ากระต่ายอีกแล้ว ขออีกรอบ หวังว่าจะได้นั่นไง จบการชีวิตทุกคน นี่ครับสัตว์เลี้ยงของเราได้ตัวธรรมดาอย่างเดียวเลยเจ้าหมี
อะไรอ่ะ ดูตัวม่วงๆฉันสิตัวดำๆด้วยเนี่ยพลังของฉันนะบอกไว้ก่อนเลย
ไหน
คูณ300คูณ200กว่า
ตัวนี้เหรอ
ใช่
โอ้โห เจ้าโหดไปไหนเนี่ยเจ้าหมี เอาละครั้งนี้แหละฉันต้องได้ดาบไนฟอร์มาเลยชบ3 2 1ดึง จูบดีเป็นไงล่ะ ดาบไนฟอร์ ของแมปแมกมาแห่งนี้ในที่สุดฉันก็ได้แล้ว พระจันทร์สีแดงเลยมา เจ้าชั่วร้ายเจ้าชายชั่วร้ายมาเจอกันหน่อยพลังอันแข็งแกร่งของฉัน นี่เป็นไงเป็นไง โอ้โห ไม่สะทกสะท้านฉันเลยตั้งแต่ได้ดาบนี้โอ้โห เท่ไม่เบา ฉันว่าฉันจะซื้อสัตว์เลี้ยงตัวนี้ดีกว่า 1,299 Robux นะครับจริงๆมันก็มีออสการ์แล้วก็มีตัวอื่นๆอีกแต่ว่าราคาสูงอยู่อันนี้กลางๆแล้วกันอะซื้อตัวนี้นะครับเข้าไปกดเปิบมาเลยเจ้าปลาหมึกอยากกินทาโกยากิขึ้นมาทันทีเรียบร้อยซื้อแล้วเราก็เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงได้เลยนี่สวมใส่ที่ดีที่สุดนะครับ เป็นไง3ตัวนี้ดีแหละน่าจะปั๊มได้อย่างรวดเร็วนะครับเพื่อที่จะมาสู้กับเจ้ามังกรแมกมาซึ่งมังกรแมกมานี่เป็น1คิวเลยนะคะแต่ว่าเราเป็นตัวทีอยู่เลย <laughs> โอ้โห โอเคแล้วเจอกันเฮ้ยเอาแล้วจะถึงแล้วนี่เฮ้ยปั๊มไปเรื่อยๆนะครับนี่มีออโต้ซะอย่างเอาแล้ว ลองสู้ดู ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโก้โอ้ยนี่นี่มันนี่ <laughs> หัวสายเลยหัวสายเลยเจ้ามังกรแมกมา อุ้ยเดี๋ยว ต้องคลิกอย่างรวดเร็วเฮ้ยนี่อย่าหลบอย่าหลบนี่เจอดาบของฉันเฮ้ยสู้ได้ดิสู้ได้ต่อตอร์ปิโด ทำได้ เรียบร้อย เจ้ามังกรก็ถูกปราบลงนะครับด้วยดาบอันนี้ ความแรงที่แบบแรงมากๆ
เจะต่อตอปิโดอะเหรอ ยังไงฝีมือก็สู้ฉันไม่ได้หรอกเพิ่งจัดการมังกรได้แค่ระดับง่ายเอง เดี๋ยวดูฉันละกันนะ เนี่ยเห็นไหมฉันน่ะสามารถสู้กับระดับยากแล้วก็ความวุ่นวายได้แล้ว เดี๋ยวฉันจะเอาระดับยากก่อนละกันนะ ว่าจะสามารถชนะมังกรได้หรือเปล่า ฟัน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  เรียบร้อยเป็นไงล่ะฉันสามารถชนะมังกรระดับยากได้แล้วด้วยนี่ระดับวุ่นวายนะกดต่อสู้ดูมาดูสิว่ายายจะทำได้หรือเปล่า ที่เดียวยายก็ตายเลยอ่ะ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วยายต้องไปเอาดาบใหม่ก่อนแล้ว โอ้นี่ฉันมาโซนหิมะแล้วล่ะเนี่ยโอ้โห นี่ฉันดึงดาบใหม่ที่โซนนี้ละกันนะฉันกะว่าจะมาเอาดาบใหม่ที่โซนนี้อยู่พอดีเลยไหนดาบแยกดาบวิกฤตเดี๋ยวฉันจะลองดึงให้ดูทุกคน จึ๊ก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 เรียบร้อยยี่เป็นไงล่ะฉันได้ดาบวิกฤตของฉันมาแล้วไปมีดดวงจันทร์เหรอไหนขอลองดึงดูชิจ้า อู้ได้ง่ายมากโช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 โอ้โหปั๊มขึ้นเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวยายลองดึงฟันดาบดูก่อนนะมาโอ้โหอันนี้ใหญ่มากเลยแถมสีทองด้วย โอ้โหได้แล้วนี่ ยายได้ฟันดาบมาแล้วเป็นดาบสีทองอันมาเยอะเลยเหลืออีกกี่ดาบเนี่ยเหลืออีก2ดาบวะเนี่ยโอ้โหงั้นฉันเอาดาบนี้ก่อนละกันนะเนเธอร์สเบนไหนลองดูซิว่าเป็นยังไงมา สีแดงแจด นี่ ยายได้มาแล้วเท่มากๆเลยแต่มันก็คล้ายๆดาบเหมือนโซนนู้นเลยนะสีแดงเนี่ยแต่แค่อันเนี้ยมันแบบเท่กว่าแล้วมันเนี่ยมีดาวรอบลำตัวด้วยนะยายลองฟันที่จึ๊บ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 ไหนลองดูดาบสุดท้ายละกันมาชิอาคิล่าเหรอมา3 2 1ดึง เย่ ในที่สุดยายก็ได้ดาบมาแล้วโอ้โหดาบนี่เท่มากๆเลยอ่ะเหมือนเป็นดาบน้ำแข็งอ่ะทุกคนเนี่ยดูสิเห็นไหมสีเรืองแสงแล้วแบบมีไอ้น้ำออกมาเรื่อยๆเลยนะยายลองฟันดูสิโอ้โห โหดฉุดๆเลยดาบนี้เนี่ยแล้วถ้าเกิดว่ายายมาขอดวลกับเจ้าชายน้ำแข็งเนี่ยจะได้ไหมเจ้าชายคนเนี้ยมาใครจะแน่กว่ากัน เรียบร้อยเป็นไงล่ะยายสามารถเอาชนะไปอย่างง่ายดายเลย ยายมาแล้วเจ้ามังกรระดับยากที่สุดหรือระดับวุ่นวายมาดูซิว่ายายจะสามารถเอาชนะมันได้หรือเปล่า3 2 1ย่าเอะ นี่ยายสู้อะไรมันไม่ได้เลยเหรอเนี่ยทีเดียวตายเหมือนเดิมเลยอะ
เฮ้ยนี่แกเองสินะไอ้เจ้าจิงเหลนบินได้ที่เป็นบอสของด่านเนี่ยเดี๋ยวพอนี่คนนี้จะพิชิตแกให้ดูมันเลยพวกกลัวที่ไหนล่ะมาเลยไอ้เจ้ามังกรนี่ไงล่ะนี่วิชากระบี่ดาบลีคิมห่วงนี่ ดูด้วยนี่เหรอบอสโอ้โหกันหลงโป้งสุดๆไปเลยแน่ไหนดูดิมีอะไรบ้างอุ้ยตอนนี้เราก็อยู่กันใน map ทะเลทรายกันแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดึงดาบอันแรกกันเลยดีกว่านี่ดาบแครอทนี่มันจะเป็นยังไงไหนลองมาดูกันเฮ้ยชึบเฮ้ยชึบชึบอะดึบอะดึบอะดึบนี่ดึงออกมาได้นะดูกันนี่ไงล่ะและนี่คือดาบแครอทนะทุกคนโอ้โหดูดิ มาเป็นลำเลยแม่ <laughs> โอเคไหนดูสิอุ้ยแต้มเราถึงอยู่มางั้นเรามาดึงดาบอันนี้กันฮึบชึบชึบชึบโอ้โห easy สุดๆนะนี่ก็คือดาบดูมบิงเกอร์ <laughs> ไม่รู้อ่านถูกไหมใครอ่านถูกก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะ <laughs> พอดีสอนคณิตศาสตร์ไม่ได้สอนภาษาอังกฤษ <laughs> โอเคมาเรามาดูดาบอันต่อไปอันนี้ก็คือ Ragnarok Sword นี่เรามาลองดึง Ragnarok Sword กันเลยตืดตืบนี่ได้มาแล้วและนี่ก็คือดาบ Ragnarok Sword นะทุกคนโอ้โหเท่มากๆเลย <laughs> ไหนอันต่อไปดูสิแต้มโอ้51ยังได้อยู่ยังได้อยู่ไม่เกินมือไม่เกินมือได้อยู่ได้อยู่ ฮึบฮึบเฮ้ยจึ๊บโอ้อันนี้แข็งมากแข็งมากไอ้ได้มาแล้วเราได้ดาบนี้มาแล้วทุกคน นี่เท่สุดๆไปเลยนี่ไหนเรามาลองดึงดาบอันนี้ดูดาบอันนี้คือดาบ Night Blade หรือเปล่านี่คือดาบเรียกดาบมีฮอกละกันอ่ะไหนมาลองดึงดูดิจะได้ไหม ฮึบ ดึงไม่ได้ทุกคนแต้ม มาเรามาลองดูดีกว่าเราจะได้สัตว์เลี้ยงตัวอะไรขอลองสุ่มดูหน่อยสิ ปึ๊บ common ขอบคุณมาก common ฮึบ common เหมือนเดิมขอดีๆสักตัวได้ไหมขอแบบ epic epic legendary ไปเลยครับนั้นๆหน้า common เหมือนเดิมว้าย ขออีกสักสองทีสองทีอ่ะสองทีสองทีอ่ะ เตะสองทีก็ยังตัวเดิมอยู่
อ่ะพวกเรามาลำดาบกันเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะโอ้ได้
นี่แหละวิชาดาบกระบี่ไร้เทียม
ไอ้พวกกระจอก
โอ้
ทาน
ไอ้พวกกระจอกไว้
เฮ้ยอ่ะ โอ้
เบบี้นู
อ้าว
โอ้ยอะไร
โอ้โอ้
easy มากเลยเนี่ย
อะไรเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ดูดิ
อะไรอ่ะ
พวก
เป็นไรอ่ะเราอ่ะเป็นไรอ่ะ
ไอ้หัวเมงไว้
เอา
หน้าเหี่ยวอะไรเนี่ย
โอ้
แล้วมาด่าคนอื่นเป็นไร
หน้าหมี
เอออะไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
เราอ่ะปากแจ๋วอ่ะเป็นไรอ่ะ
เป็นไรอะเป็น
นักเลงคีย์บอร์ดไง
เป็นไรอ่ะ
ฮะ
นักเลงคีย์บอร์ดไง
โอ้
ด่าเป็นคีย์บอร์ดแกเห็นปะเนี่ย
โอ้ โอ้โห
เออจริงจริงจริงด่าเป็นคีย์บอร์ดจริง
เออโอ้โหใช่ใช่คีย์บอร์ดจริงด้วยโอ้โห
นี่เนี่ย อย่านะบอกไว้ก่อนเลยฮะ
อ๋อ แกจะเล่น
ไอ้พวกกระจอก
แกจะเล่นมุกนี้นักเลงคีย์บอร์ด
นักเลงคีย์บอร์ดด้วยนี่เนี่ยอย่ามาอย่ามา
โอ้โห โอ้
เจอตบให้หมดอ่ะบอกเลยตบทั้งเซิร์ฟอ่ะอย่ามา
โอ้ ตบถักเสิร์ฟ
นี่แน่ให้มันรู้บ้างนักเลงคีย์บอร์ดนี่เนี่ย
ทุกคนอย่าไปทำตามนะครับเจ้าหมีมันแบบ
อย่ามาอย่า
เล่นมุกอะไรก็ไม่รู้
หมีห้าวจากเปล่าหมีห้าวคีย์บอร์ดตบหน้า
อ่ะ ขอลำไทยเก๊กก่อนทุกคน
นี่ลำไทยเก๊กหรือลำขี้เก๊กเนี่ยฮะโอ้โหอะไรเนี่ย
ก็ยังแจ๋วไม่เลิกไงเขาก็ยังแจ๋วไม่เลิกไง
เจ๋วไหมเจ๋วอะไรอ่ะเจ๋วเหรอ
ว้าย ใครก็ได้เตะเจ้าหมีออกจากเซิร์ฟสิ
ฮะ จะเตะเหรอมีเท้าด้วยเหรอฮะขาถึงเหรอจะมาเตะชาวบ้านชาวช่องเหรอฮะ
โอ้ ไปแล้ว
ขาถึงเหรอสู้อะไรสู้กับมังกรเหรอมังกรหรือมังกือเนี่ยตบมังกรได้ตั้งนานแล้วเนี่ยฮะ
บาย โอ้
โอ้อย่าดูไว้เลยเช็ครุ่นหน่อยเช็ครุ่นนี้
เช็ครุ่นบ้าอะไรไปแล้ว
อย่างนี้ยังไงเนี่ยฮะ